สวัสดีครับทุกคนผมแอนนี่นะครับ และวันนี้ผมจะทำอาหารประจำชาติของเรานั่นก็คือ ผัดกะเพราไก่นะครับ และผมจะพาทุกคนเดินไปดูว่าที่ห้างซูเปอร์สโตร์แถวบ้านผมเนี่ยถ้าจะทำผัดกะเพราไก่เนี่ย มันต้องใช้เงินประมาณกี่ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ สำหรับส่วนประกอบที่ผมจะซื้อวันนี้นะครับ ที่จะทำ กะเพราไก่เนี่ยก็จะมีหลักๆเป็นตัวไก่นะครับ ที่วันนี้จะซื้อเป็นไก่น่องไก่นะครับ แล้วก็จะมีใบกระเพราฝรั่ง มีกระเทียม แล้วก็จะพยายามหาพริกด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องพวกซอสต่างๆนะครับ น้ำปลา ซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็มีพริกสดนะครับนี้ 95p มีถุงสุดท้ายพอดีเลย แล้วก็มีกระเทียมนะครับกระเทียม1ปอนด์ ท้ายด้วยใบกะเพรานะครับใบกะเพรานี่ 60p นะครับก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับพอดีว่ามีไก่มีส่วนอกนะครับอยู่ในช่วงดีลพอดี2ปอนด์50นะครับผมก็จะหยิบตัวนี้ไปทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวบาสมาตินะครับหรือเป็นข้าวอินเดียหรือว่าข้าวแขกนะครับอันนี้ผมกินคนเดียวก็จะซื้อถุงเล็กสุดนะครับปอนด์45นะครับ ตัวนี้ผมก็จะซื้อตัว ซีอิ๊วดำนะครับน่าจะเป็นตัวปอนด์50ตัวนี้นะครับ ก็พอจับพลัดจับผลูได้ครับวันนี้โชคดีนะครับมีน้ำปลาตราปลาหมึกขายในร้านประจำด้วยนะครับ1ปอนด์ นะครับ แล้วก็นี่เป็นน้ำมันหอยนะฮะน้ำมันหอย โอ้3ปอนด์55แพงพอสมควรนะครับแต่ยังไงก็ซื้อครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับ
Please scan an item. Select an
ได้ออกมาแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดเป็น13ปอนด์50นะครับ นี่ดูนี่ครับ13ปอนด์50มีอะไรบ้าง ก็ดีอย่างหนึ่งครับก็คือ พวกซอสที่ซื้อไปเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็ใช้ได้ประมาณหลายครั้งอยู่ ครับ